ในปกติเลยเนี่ยก็ เรื่องของโครงสร้างจำนวนนะ มันจะมีจำนวนอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นจำนวนเต็มก็เขียนว่าเต็มเฉยๆนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยครับก็คือจำนวนเต็ม แล้วก็ มันจะมีจำนวนเต็ม มี0แล้วก็มี0แล้วจำนวนเต็มเนี่ย มันก็จะแบ่ง ออกไปอีก จำนวนเต็มมันก็จะแบ่งออกไปอีกเป็นเต็มบวกกับเต็มลบ มันก็จะแบ่งเป็นเต็มบวกกับเต็มลบ นะครับ ซึ่ง ลองยกตัวอย่างจำนวนเต็มบวกมานะครับ ลองยกตัวอย่างมามีอะไรบ้าง สมมุติ ยกตัวอย่างมา เอาเป็น20 20เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวก โอเคไหม ส่วน ยกตัวอย่างจำนวนเต็มลบก็เช่น -7 แบบเนี้ย เราจะดูว่าจำนวนเต็มลบเนี่ย จำนวนเต็มลบเนี่ย มันจะมี เครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า โอเคไหมครับ จำนวนเต็มลบเนี่ยจะมี เครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า จริงๆจำนวนเต็มบวกเนี่ย มันก็มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะครับแต่เขาจะไม่เขียนกันอย่างเนี้ยครับ20มันถ้าเขียนเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับมันก็คือบวก20แต่ถ้าเราเขียนปกติคนธรรมดาเขาก็จะไม่เขียนบวกกันเขาก็จะตัดไปเลยเขาก็จะเขียนแค่20แบบนี้เข้าใจไหมครับ แต่จำนวนเต็มลบเนี่ยครับต้องเขียนมันจะมีลบอยู่ข้างหน้าจำนวนแบบนี้อ่านว่า-7โอเคไหมครับ แบบนี้อ่านว่า-7ถัดมานะครับถัดมา รู้จักจำนวนตรงกันข้ามไหมครับ จำนวนตรงกันข้าม จำนวนตรงกันข้ามเนี่ยครับก็คือ เดี๋ยวลากเส้นจำนวนก่อนนะครับ ลากเส้นจำนวนมาก่อน ลากเส้นจำนวนมานะครับ แล้วเดี๋ยวเรา กำหนดก่อนนะครับตรงกลางเลยนะครับของเส้นจำนวน โทษทีครับ ตรงกลางของเส้นจำนวนเลยนะครับคือเลข0นะครับ เดี๋ยวเหมือนไม้บรรทัดแหละครับจินตนาการไม้บรรทัดออกไหมครับ ไม้บรรทัดเนี่ย ถ้าเกิดมันอยู่ทางซ้ายนะครับถ้ามันอยู่ทางซ้ายแสดงว่ามันมากหรือน้อยครับถ้าเกิดมันอยู่ทางซ้าย อ่ะไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัด ถ้าเกิดอยู่ทางซ้ายๆเนาะมันก็จะเป็นเลขที่มันน้อยแต่ถ้ามันอยู่ทางขวาแสดงว่ามันจะเป็นเลขที่มันมาก ตรงกลางมันเป็นศูนย์ครับ ถ้าเกิดไปทางนี้แสดงว่าน้อยนะครับน้อย แต่ถ้าไปทางนี้แสดงว่ามากโอเคไหมครับ ฝั่งซ้ายของศูนย์เนี่ยแสดงว่ามันจะน้อยกว่าศูนย์แต่ถ้าฝั่งขวาของศูนย์เนี่ยแสดงว่ามันมากกว่าศูนย์โอเคไหมครับ ซึ่ง ห่างจากศูนย์มา1จำนวนตรงนี้ก็คือห่างจากศูนย์มา1หน่วยนั่นเองก็คือ-1โอเคไหมครับก็คือ-1แต่ถ้าห่างจากศูนย์1หน่วยเหมือนกันแต่ไปทางขวา มันคือ1หรือว่าบวก1นั่นเอง จริงๆจะใส่เครื่องหมายบวกข้างหน้าก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เหมือนกันครับถ้าห่างมาทางซ้ายอีก1หน่วยเนี่ยมันก็คือ-2นะครับถ้าห่างทางขวาอีก1หน่วยมันก็คือบวก2โอเคไหมครับ เราดู0อยู่ตรงกลางนะครับ0จะอยู่ตรงกลาง ทวนอีกครั้งนะครับถ้าน้อยกว่า0ก็คือด้านซ้ายของ0ด้านซ้ายของ0จะเป็นเครื่องหมายลบและด้านขวาของ0โทษครับด้านขวาของ0จะเป็นเครื่องหมายบวก นะครับอันนี้เหมือนกันครับด้านซ้ายอีก3หน่วยมันก็คือ-3ด้านขวาอีก1หน่วยมันก็คือ3หรือว่าบวก3นั่นเอง โอเคไหมครับ ทีนี้ครับทีนี้ ดูนะครับ-3กับ-1แบบนี้อะไรมากอะไรน้อยกว่ากันครับ-1ต้องมากกว่าใช่ไหมครับเพราะว่า มันอยู่ทางขวาของ-3อยู่ทางขวาแสดงว่ามันมากกว่าใช่ไหมครับถ้าอยู่ทางขวาแปลว่ามาก อันนี้-3กับ-1 1อยู่ทางขวา-1อยู่ทางขวาของ3แสดงว่า-1มันจะมากกว่า3 -3มันจะน้อยกว่า-1เพราะว่า-3จะอยู่ทางซ้ายของ-1โอเคไหมครับ เข้าใจนะครับอ่ะ ทีนี้ครับทีนี้ จะให้เราท่องแบบนี้ครับ ติดลบน้อยจะมีค่ามาก ติดลบมากจะมีค่าน้อย อ่ะท่องพร้อมกันนะครับ1 2 3ติดลบมากจะมีค่าน้อยติดลบน้อยจะมีค่ามากโอเคไหมครับ ถ้าเกิด กำหนดตัวเลข มาครับกำหนดตัวเลขมา เอาเป็น ลบ72แล้วกัน เปรียบเทียบลบ72กับลบ105อะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่ากันครับ ทำได้ไหมครับ อันนี้มันลบ72เหมือนเราเขียนเส้นจำนวนนะครับ เราเขียนเส้นจำนวน ถ้าเกิดให้0อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะถึงลบ72ก่อน แล้วค่อยถึงลบ105ใช่ไหมครับ ค่อยถึงลบ105เพราะฉะนั้นลบ72เนี่ยมันจะอยู่ทางขวาของลบ105เพราะฉะนั้นลบ72เลยมากกว่าลบ105นั่นเองนะครับ เวลาเราเขียนเครื่องหมายมากกว่าเนี่ย ให้เราอ้าปากไปหาตัวที่มากกว่านะครับ แบบนี้คือเครื่องหมายมากกว่า โอเคไหมครับ สรุปได้เลยนะครับว่าลบ72เนี่ยจะมากกว่าลบ105เข้าใจไหมครับ เข้าใจนะครับ ทีนี้ครับยกตัวอย่างอีกสักตัวเลขหนึ่งนะครับ เอาเป็น3กับลบ72อะไรมันมากอะไรมันน้อยกว่ากันครับเราก็เขียนเส้นจำนวนนะครับเขียนเส้นจำนวน เวลาสมมติตรงนี้คือ0ถ้าเลข3เนี่ยมันต้องอยู่ทางขวาของ0ใช่ไหมครับบวก3แล้วลบ72มันต้องอยู่ทางซ้ายของ0ลบ3เนี่ยครับมันอยู่ทางขวาใช่ไหมครับเดี๋ยวเขียนดีๆนิดนึงนะครับลบโทษครับบวก3เนี่ยมันอยู่ทางขวาของลบ72เพราะฉะนั้นอยู่ทางขวาคือมากกว่า เพราะฉะนั้นครับ3เนี่ยมันก็คือเครื่องหมายบวกนะครับแต่เขาไม่เขียนบวก3กับลบ72เพราะฉะนั้นครับบวก3ต้องมากกว่าลบ72นะครับพอเข้าใจไหมครับถัดมาครับเรามาดูเรื่องของค่าสมบูรณ์ รู้จักคำว่าค่าสมบูรณ์กันไหม